สวัสดีครับ boy bk ครับ วันนี้ ทำบาเลต้าเสร็จ บาเลต้าของ ดับเบิลยู อี นะ ยี่ห้อ ดับเบิลยู อี แกะกล่องเหมือนกันนะครับ จากกระบี่ กระบอกเนี้ย น้องลูกค้าซื้อมา ยิง semi ได้นัดนัดเดียวเท่านั้น มันจะกลายเป็น auto ตลอด เขาบอกว่ามันผิดปกติหรือเปล่า ตอนคุยโทรศัพท์นะผมฟังดูมันก็ไม่น่าผิดปกตินะ แต่เขาบอกว่ามันยิง semi ไม่ได้เลย ยิงปุ๊บก็จะกลายเป็นโหมด auto ตลอด นะครับ จริงๆตัวนี้มันไม่มีโหมด auto นะ แต่ยี่ห้อนี้เขาทำ auto มาด้วย เหมือนก๊อกสิบแปด เนี่ย ก้ำกึ่งอะ marking มันไม่มีก้ำกึ่ง ตรงเนี้ยจะเป็น auto แล้วมันก็หล่น ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น safe อ๋อ safe มันเข้าไม่ได้ต้อง อืม ง้างนก เข้า safe มันถึงจะลดนก อืม เข้า safe ไม่ลดนก เดี๋ยวนะ เข้า safe โอเค แปลกๆแฮะ เดี๋ยวนะ เพิ่งประกอบเสร็จเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ต้องขึ้น safe เข้า safe อ่า แล้วก็ลดนก พอเขาเข้า safe เนี่ย ตอนเนี้ย เราทำปรับโหมดเนี่ย มันจะฟิตมากเลย fitting มาก สังเกตว่า สไลด์ก็อยู่ในตำแหน่งของมันนะครับ เข้าสุด เข้าสุด แต่พอเข้า safe เนี่ย มันจะลดนกนะ ในบาเลต้านะ ลดนก แล้วก็ไกก็จะฟรีนะ วืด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 นะครับ ยกสะพานไกหลบให้พ้นกระเซียนะครับ แต่พอเวลา เราเปิดมาที่โหมด semi ปุ๊บ เราจะ double single ได้เหมือนลูกโม่นะ ยกนกละเห็นไหม อ่า อันนี้ก็ถือว่าปกติ แต่ปัญหาของกระบอกนี้ จริงๆน้องคงยิงได้ไม่กี่แม็กแหละ ก็ โทรมาปรึกษาส่งมาให้แก้ว่าทำได้ไหม เราก็ท้าทายเราก็ต้องทำสิครับ นะครับ ก็มาลองกันดูครับ เดี๋ยวเราใส่ ลูกในแม็กก่อนนะ ใส่เยอะหน่อยเพราะออโต้ได้ โอ้โห น่าจะยี่สิบห้านัดได้นะ อัดแก๊สเอาให้เต็มเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เดี๋ยวเราจะลองที่ semi ปัญหาคือ semi เขายิงได้แค่นัดเดียว แล้วมันก็จะหล่นเป็น auto นะ ลองดู นะครับ semi ก่อนนะ อ่า ไม่หล่นนะครับ นี่ semi หลายนัดเลยนะ เอาอีกสักสามนัดนะ ฮะ อีกสามนัด อ่า ก็ยังเป็น semi ได้อยู่นะ นี่เราจะปรับโหมด auto แล้วทีนี้ เอาให้หมดไปเลยนะ หมดแม็ก กลับกระบี่ได้ครับ นี่ ระหว่างกำลังอัดคลิปอยู่ เจ้าของก็ message มา โอเค เดี๋ยวได้ส่งคลิปให้ดูครับ